ตกแต่งเรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ สระน้อยเลี้ยงเป็ดพี่น้อง น้ำออกเรียบร้อยนะครับนี่ น้ำออกบ่อเรียบร้อยครับ เริ่มพังแล้วครับพี่น้อง เริ่มพังแล้ว อ่ามุมสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ครับก็สวัสดีครับมาพบกับทีมงานสายยนต์ซิ่งครับ คลิปนี้ก็พามาดูครับ สระลูกเล็กเหมือนเดิมครับ สระเล็กเลี้ยงเป็ดครับพี่น้อง มาดูการปิดมุมครับ ปิดมุมน้องชายครับจะปิดได้หรือไม่ครับพี่น้อง พามารับชมครับ ความลึกประมาณสองเมตรห้าสิบครับสระลูกนี้ เป็นดินทรายครับด้านล่างเป็นหินดาน น้ำออกเรียบร้อยครับ เก็บมุมสุดท้ายครับมุมที่สี่ครับขุดสระมีสี่มุมครับพี่น้อง แล้วแต่เราจะเริ่มมุมไหนก่อนครับ ดินทรายขุดง่ายอยู่แล้วครับ สระดินทรายครับจ้วงเอาจ้วงเอา สโลปให้สวยงามครับพี่น้อง ขุดเพื่อเลี้ยงเป็ดครับพี่น้อง ถ้าพังมาก็จะถมคืนครับพี่น้อง ช่างมาถมเหมือนเดิม ดินทรายไม่แน่ครับ รอดูก่อนครับว่าจะถึงปีหรือเปล่าครับ ขุดทดสอบดู จะปิดมุมยังไงครับรอดูครับพี่น้อง แต่ว่าก็ขุดมาหลายลูกแล้วครับสระ ผ่านงานมาเยอะแล้วครับ ตอนนี้กำลังตั้ง ลำรถครับ ว่าจะเข้ามุมยังไงครับ ปิดยังไงครับพี่น้อง สระลูกนี้ พื้นที่มันแคบครับขุดยาก นี่ ทั้งต้นไม้ต้นไผ่ครับพี่น้อง หมุนรถยากมากเลย ด้านข้างก็กำแพงครับด้านนี้ ก็ว่า อ่ามาดูครับ เข้ามุมสระพี่น้อง ใน YouTube ผมบอกเขาก็มาคอมเมนต์กันเลยใน YouTube ใน YouTube เนี่ย
โอ้เครื่องนี่เล่น YouTube
บ่เรียนเพิ่มกันสมัครพักเครื่อง
ว่า
เนียน
โอ้พอเห็นนั่นกบสายปานมีสองเครื่องจะมาเอา สองเครื่องเขาจะเล่นแบบวิธีใดแบบใดว่าซั่น เราบ่เข้าใจนะ
เข้ามุมสระพี่น้องเข้า ปิดมุมครับปิดมุมครับพี่น้อง มุมสุดท้ายครับ ทำเนินๆให้เป็ดลงหน่อยเด้อ มาครับหินครับด้านล่างเป็นหินครับพี่น้อง อ่ามาดูมุมนี้พี่น้อง สระน้อยๆพี่น้องโอ้ยขุดยากพี่น้องเบิ่ง ทั้งต้นไม้พี่น้อง ว่าจะเขาเขามุมได้แต่ละมุมพี่น้องอันนี้ก็กำแพงครับพี่น้องโอ้ยขุดยากครับพี่น้องสระลงนี้ สระน้อยครับพี่น้องให้เป็ดอยู่ครับพี่น้องเลี้ยงเป็ดครับ
อ้าวเฮาถ่ายนี่มันเฮาถ่ายจากนี่ได้บ่นี่
เสร็จเรียบร้อยครับเข้ามุม มุมที่สี่ครับพี่น้อง เก็บมุมที่สี่ครับพี่น้องอย่างสวยงามครับ ครับว่า ครับ พ่อวะครับ ไปเลี้ยงวัวครับ ว่าผมกับบรูนะ
มันมามันจะบ่จุดลงหรอกตัว มันสิใช่จ้ะ เออ เพอเพอหน้ามันนี่ขึ้นมาหลายๆนี่ก็มันก็สิ